สวัสดีพี่เพื่อนน้องนะครับที่รักในการเล่นดนตรีไทยนะครับวันนี้เราจะมาแบ่งปันหรือคุยกันเรื่อง หนังกลอง ถ้าตากแดดแล้วมีประโยชน์อย่างไร นะครับถ้าตากแดดมากมันจะเป็นเช่นไร นะครับ สำหรับช่วงเช้าๆเราจะเห็นได้ว่าหนังกลองจะหย่อนแบบนี้นะครับ จริงๆมันต้องดังเสียงสูงกว่านี้ ใช่ไหมครับ เมื่อนำมาตีแล้ว รู้สึกว่าหนังกลองมันหย่อน นะครับ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือนำไป ตากแดด นะครับนำไปตากแดด เมื่อตากแดดแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับมันก็จะทำให้หนังกลองเนี่ย หน้าเนี่ยตึงขึ้นนะครับ โดยเฉพาะหนังกลองที่เป็น หนังวัวหนังควาย นะครับหรือว่า ถ้าเป็นหนังสังเคราะห์ก็จะ ขึ้นยากหน่อย นะครับ แต่สมัยเนี้ยเขาจะใช้หนังกลองสังเคราะห์นะครับของเครื่องดนตรีสากลแบบใส นำมาแปะนำมาแปะนะครับแล้วก็ ใส่น็อต นะครับ มันก็จะสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ ดูแล้วมันก็จะ ไม่วินเทจนะครับเรียกง่ายๆไม่คลาสสิกนะครับถ้าทำแบบนั้น แต่ก็ สามารถใช้ได้ นะครับเสียงใช้ได้เหมือนเลยนะครับเหมือนของวินเทจหรือของคลาสสิกเลยนะครับคราวนี้ เมื่อตากแล้วมันก็จะหนังกองเนี่ยมันจะตึงขึ้น นะครับ ข้อดีก็คือทำให้หนังกองเนี่ยตึงขึ้นนะครับสามารถบรรเลงต่อได้ แต่ข้อเสียนั้นถ้าตากมากๆเนี่ย มันจะทำให้ หนังกลองเนี่ยเขาเรียกว่ากรอบนะฮะ หนังกลองเนี่ยกรอบ นะครับ มันก็จะให้ทำให้เปราะบาง ยิ่งขึ้น นะครับอันนี้คือข้อเสีย ของการนำกลองไปตากแดดนะครับสิ่งที่ ดีที่สุดก็คือ อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับนำไปให้ช่าง เขาเรียกว่าสาวใหม่ สาวนะครับ โดยเฉพาะแก้ตรงแถวๆตรงเนี้ย ต้องแก้เชือกนะครับ แกะเชือกออกก่อน นะ เมื่อแกะเชือกออกแล้วก็ต้อง ดึงให้ตึงเขาเรียกว่าสาว สาวหนังกลองให้ตึง นะครับ อันนี้คือวิธีการ ของบรรพชนนะครับซึ่งมีมาตั้งแต่สมัย โบราณโบราณนะครับที่เราสืบทอดกันมานะครับ นั่นก็คือภูมิปัญญานะ จะทำอย่างไร ให้หนังกลองมันตึงมันอยู่ได้ นี่ก็คือภูมิปัญญาเช่นเดียวกันนะครับ เจาะหนังกลองแล้วก็ ร้อยนะครับ ร้อยแล้วก็ดึงให้ตึงให้เท่าๆกัน นะครับ ก็จะเป็นหนังกลอง นั่นเอง นะครับ ครับถ้าชื่นชอบคลิป นะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ ในช่อง Krusorn melodious thai ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าท่านชื่นชอบนะครับ มีปุ่มขอบคุณนะครับถ้าจะ บริจาคเป็นเงินนะครับยินดีนะครับที่ปุ่มขอบคุณ ด้านล่างนี้นะครับใต้คลิปนี้ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ